หน่วยที่ 7 การออกแบบ Operation และแผนภาพ Interaction Diagram การออกแบบการทำงาน Operation เป็นกระบวนการกำหนดงานเฉพาะอย่างที่จะต้องทำวิธีการที่ใช้ในการทำงาน และวิธีการที่เกี่ยวข้องกับงานอื่น ๆ ในองค์กร หรือเป็นกระบวนการของการกำหนดงานของพนักงานตามลักษณะโครงสร้างให้สอดคล้องกับลักษณะของบุคคล เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์กร กระบวนการออกแบบงาน 1. ลักษณะเฉพาะอย่างของแต่ละงาน The specification of individual tasks หมายถึงงานที่แตกต่างที่พนักงานแต่ละคนทำ 2. ลักษณะเฉพาะอย่างของวิธีการปฏิบัติงาน The specification of the method of performing each task หมายถึงงานแต่ละงานมีวิธีการทำอย่างไร 3. การรวมแต่ละงานให้เป็นงานเฉพาะของแต่ละคน The combination of individual tasks into specific jobs to be assigned to individuals หมายถึงวิธีการที่งานในหน้าที่ที่แตกต่างได้รับการรวบรวมขึ้นเพื่อสร้างรูปแบบงาน วัตถุประสงค์ของ Use Case Diagram 1. อธิบายเรื่องราวของ Problem Domain ทั้งหมด Domain คือกรอบหรือขอบเขตที่สนใจ 2. บอกส่วนประกอบในระบบ ระบบประกอบด้วยระบบย่อยอะไรบ้าง 3. บอกความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆ ในระบบ ประโยชน์ของ Use Case Diagram 1. ช่วยให้ผู้พัฒนาระบบสามารถแยกแยะกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในระบบ 2. เป็นไดอะแกรมพื้นฐานที่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ได้ โดยใช้รูปภาพที่ไม่ซับซ้อน 3. Use Case Diagram จะมีประสิทธิภาพหากผู้เขียนมีความเข้าใจใน Problem Domain อย่างแท้จริง 1. ค้นหา Use Case ที่มีปฏิสัมพันธ์กับ Actor นั้น โดยตรง 2. ค้นหาและสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง Use Case หรือ Actor ถ้ามี แล้วเพิ่มเติม Use Case ใหม่ ซึ่งอาจเป็น Included Use Case Extended Use Case ที่เพิ่มเติมจาก Base Use Case ที่มีอยู่แล้ว หรือจะเพิ่ม Base Use Case ใหม่ก็ได้ ถ้ามี 3. ต้องไม่มี Actor ใดเลยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ Use Case 4. ต้องไม่มี Use Case ใดเลยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ Actor 5. Use Case ทุกตัวต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งกับ Actor หรือ Use Case ตัวอื่นๆ เสมอ 6. เขียนคำอธิบายแต่ละ Use Case จนครบถ้วน หลักการในการพัฒนาระบบสารสนเทศ 1. คำนึงถึงเจ้าของและผู้ใช้ระบบ 2. เข้าถึงปัญหาให้ตรงจุด ซึ่งมีแนวทางการแก้ปัญหาที่เป็นระบบมีขั้นตอนดังนี้ 3. กำหนดขั้นตอน หรือกิจกรรมในการพัฒนาระบบ 4. กำหนดมาตรฐานในการพัฒนาระบบ 5. ตระหนักว่าการพัฒนาระบบเป็นการลงทุนประเภท 1 6 เตรียมความพร้อมหากจะต้องยกเลิกหรือทบทวนระบบสารสนเทศที่กำลังพัฒนา 7. แตกระบบสารสนเทศที่จะพัฒนาออกเป็นระบบย่อย 8. ออกแบบระบบให้สามารถรองรับต่อการขยายหรือการปรับเปลี่ยนในอนาคต